สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 8 นะครับ ข้อที่ 26 ถึงข้อที่ 40 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่อง <coughs> นะครับ มาถึงฟิลิป ซึ่ง ลูกาเองนั้นเนี่ยกำลังเล่าเรื่องราวแห่งการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์เองนั้นทรงโปรดนำอยู่เหนือบรรดาอัครทูต และไม่เพียงแค่อัครทูตเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วเองนั้นเป็นภารกิจ <coughs> ที่พระเยซูเองนั้นได้มอบหมายให้กับพวกสาวกของพระองค์ให้ได้กระทำคือการประกาศเป็นพยานฝ่ายองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อ มีการข่มเหงเกิดขึ้น มีผู้คนเองนั้นกระจัดกระจายคือผู้เชื่อได้กระจัดกระจายไปที่ต่างๆ ก็พร้อมกับการประกาศข่าวประเสริฐไปด้วย และก็ได้กล่าวถึง ผู้ที่ถูกเลือก 7 คนนั้น ในการที่จะทำหน้าที่แทนอัครทูตในเวลานั้นนะสเตฟานเป็นคนแรกที่ได้สละชีวิตของตนเองนะครับเพื่อประกาศข่าวประเสริฐแห่งองค์พระเยซูคริสต์และมาคนนี้คือคนที่2ก็คือ <coughs> ฟิลิป ลูกาเองนั้นเลือกที่จะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตของฟิลิป แต่จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราเองนั้นสามารถเห็นบทเรียนได้หลายบทเรียนนะครับแต่อยากจะให้เห็นจุดประสงค์ที่ลูกาเองนั้นน่ะได้บันทึกนะเรื่องราวชีวิตของฟิลิปก็คือว่าฟิลิปเองนั้นเนี่ยได้กระทำสิ่งนี้ก็คือการประกาศนะในที่ต่างๆและการไปประกาศกับขันทีนะชาวอาทิโอกนะซึ่ง เป็นการไปประกาศโดยอะไรครับโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์การนำของทูตของพระเจ้าและชีวิตของฟิลิปเองนั้นก็เคลื่อนไปโดยพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้นเองสิ่งที่เราเองได้เห็นจากตอนนี้ก็คือว่าอะไรครับ การงานรับใช้พระเจ้าเองนั้นเนี่ยต้องเคลื่อนไปโดยการเดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเคลื่อนไปโดยการเดินตามการทรงนำของพระเจ้าไม่ใช่เคลื่อนไปตามความคิดตามแผนงานของเรานะครับและพอเราตั้งแผนงานของเราแล้วก็อธิษฐานพระเจ้าขอพระเจ้าเองนั้นสนับสนุนแผนที่ข้าพระองค์ตั้งด้วยเถิดอันนี้เป็นสิ่งที่ เราเองนั้นอาจจะพลาดในสิ่งที่เขาเรียกว่าพระประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองเวลาที่เราเองเรารับใช้พระเจ้าหรือเวลาที่เราเดินติดตามพระองค์คำว่าเดินติดตามพระองค์ก็คือเดินตามการทรงนำของพระองค์จริงๆแน่นอนครับเรามีความคิดเรามีแผนงานแต่คำตอบนั้นต้องมาจากพระเจ้าว่า say yes say no หรือว่าเราจะให้เราเองนั้นทำอะไรเพราะเราเป็นผู้อารักขาของพระเยซูคริสต์และการเป็นผู้อารักขาคืออะไรครับ <coughs> เราไม่ใช่เจ้าของแต่เราเองนั้นทำ ด้วยการเห็นคุณค่าเหมือนดังที่เจ้าของเองนั้นเนี่ยได้ลงมากระทำเองเราเป็นหนังตัวแทนของพระเยซูคริสต์ที่จะประกาศพระนามของพระองค์และทำสิ่งต่างๆทำพระราชกิจของพระองค์ดังนั้นเองพระเยซูเองนั้นกระทำสิ่งต่างๆโดยการนำของพระเจ้าพระบิดาดังนั้นชีวิตของคริสเตียนก็จะกระทำสิ่งต่างๆเองนั้นโดยการอะไรครับการนำของพระเจ้าการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเราดังนั้นหนุนใจพี่น้องที่เราจะมีชีวิตในการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามีชีวิตในการฟังเสียงของพระเจ้าให้พระองค์ทรงโปรดนำในสิ่งที่เราจะทำให้พระองค์ทรงโปรดนำและประทานคำตอบแก่เราในการที่เราเองนั้นจะตัดสินใจ ทำเรื่องราวต่างๆทำสิ่งต่างๆในชีวิตของเราและเมื่อเราเดินตามการทรงนำของพระองค์เราจะเห็นการรับรองของพระเจ้าเราจะเห็นการรับรองของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรา <coughs> กล่าวถ้อยคำของพระองค์ตาใจของผู้คนเองนั้นเนี่ยก็จะเปิดออกเมื่อเรากล่าวถ้อยคำของพระองค์โดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตาใจของผู้คนก็จะเปิดออกเมื่อเราก้าวไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ก็จะให้เราเองนั้นเนี่ยได้ทำการอัศจรรย์และทำหมายสำคัญและทำสิ่งที่เกินกว่านะขีดจำกัด <coughs> ของมนุษย์ที่จะกระทำได้นั่นคือการเดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั่นคือการเดินในพันธกิจของพระองค์เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะมีชีวิตในการเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงคือผู้ที่ติดตามโดยการพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราตัดสินใจครับที่จะวางการตัดสินใจของเราอยู่บนคำตอบของพระเจ้าและเราจะเห็นว่าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราพระองค์จะนำชีวิตของเราให้เราเคลื่อนไปตามพระประสงค์ของพระองค์ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ